หนึ่งสอง อบรม พระภิกษุนวกะ ในพรรษา แทร็กที่สาม ครั้งที่หนึ่ง วันที่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เวลา สิบห้านาฬิกา สิบห้านาที ที่หน้ากุฏิ
ไม่ใช่นอกจาก ฝึกอานาปานสติแล้วจะทำอะไรโดยอีก เทปเนี่ยฟังแค่นี้มากมายแล้วมันจะฟังทุกวันถูกไหม ขออนุโมทนา ใน เจตนาที่จะฝึก อานาปานสติ เป็น ความเหมาะสม หรือยิ่งกว่าเหมาะสม สำหรับภิกษุที่จะฝึก อานาปานสติ ถ้ารู้จักว่ามันเป็นอย่างไรแล้วก็ จะฝึกง่าย หรือได้ประโยชน์มาก ถ้าพูดตรงๆก็ว่า ฝึกอานาปานสติ เพื่อแก้นิสัยสันดานพาล ที่มีอยู่เต็มเนื้อเต็มตัว นิสัยสันดานพาลอันธพาล คือมันมีอยู่เต็มเนื้อเต็มตัว สันดานพาลอย่างไรก็ขอให้ฟังให้ดี มันเป็นเรื่องของกิเลส ทั้งระบบของมัน คนเราเกิดมา ไม่ได้มีสติปัญญา มาแต่ในท้อง แล้วก็ยังไม่ได้ฝึกฝนอบรม ธรรมะของพระพุทธเจ้าโดยตรง มันก็เกิดมันก็เกิดเลย ความเป็นไป ในทางจิตใจ ขึ้นมาระบบหนึ่ง เรียกว่าระบบกิเลส คืออารมณ์เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือทางไหน ทางการอ่านการศึกษาอะไรก็ตาม มันมีความหมายเป็นบวก หรือเป็นลบ ถูกใจเป็นบวกไม่ถูกใจเป็นลบ แล้วก็หลงบวกหลงลบ มันก็เกิดกิเลสไปตามนั้น ถ้าอารมณ์นั้นเป็นบวกถูกใจ มันก็เกิดกิเลสหมวด พวก ราคะหรือโลภะ ใช่ใช่เรียกรวมๆหมวดราคะหรือหมวด โลภะเพราะมันมีมาก ถ้าอารมณ์นั้นไม่ถูกใจมันเกิดกิเลสหมวด โทสะหรือโกธะ ถ้าหากว่ามันไม่เป็นบวกไม่เป็นลบคืออทุกขมเป็นอทุกขมสุข เมื่อเกิดกิเลสหมวดโมหะหรือโง่เท่าเดิม หรือบางทีก็ยิ่งไปกว่าเดิมคืออุปาทานยึดมั่นยิ่งไปกว่าเดิม นี่มันจะเกิดกิเลส ได้ ตามธรรมชาติอย่างนี้ มาตั้งแต่มาตั้งแต่ วัยรุ่นหรือตั้งแต่หนุ่มสาวนะ ที่นี่เกิดกิเลสครั้งหนึ่ง แล้วเสร็จแล้วอารมณ์ดับผ่านไปหมดแล้ว มันเหลือเอาความเคยชิน ที่จะเป็นเช่นนั้นไว้ในสันดานในในจิตใจ พูดว่าในสันดานบางทีจะฟังไม่ถูกมันเหลืออยู่ในจิตใจ เพื่อจะเป็นเช่นนั้นอีก เป็นความเคยชินหมายความมันจะกลับเกิดเช่นนั้นอีก มันก็เหลืออยู่ในจิตใจความหมายของกิเลสที่เกิดขึ้นครั้งหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เรื่องจะดับไปแล้วแต่มันก็เหลือ ความเคยชินที่จะเป็นเช่นนั้นอยู่ในจิตใจ มันเกิดกิเลสทุกทีเกิดกิเลสทุกทีก็เหลือความเคยชินไว้ทุกทีเพิ่มขึ้นทุกที เกิดกิเลสอีกทีก็เพิ่มขึ้นอีกทีเกิดกิเลสอีกทีก็เพิ่มขึ้นอีกที อยู่ในจิตใจเคยชินที่จะ มีความโลภหรือความโกรธหรือความหลง เรียกนำภาษาบาลีเรียกว่าอนุสัยอนุสโยอนุสัย เรียกเป็นไทยๆก็ว่าความเคยชินที่จะเป็นเช่นนั้น ที่จะเกิดกิเลสนั้น นั่นแหละคือสันดานพาล สะสมอยู่ในสันดาน จะพูดอย่างหยาบคายก็ สะสมอยู่ในหัวมันนั่นแหละ สันดานพาล มันจะ ค่อยๆละลายไปได้อย่างไร จะค่อยๆละลายไปทุกๆคราวที่ว่าเราไม่ให้เกิดกิเลส ในกรณีที่มันควรจะเกิดกิเลสอีกเนี่ยข้างหลังเราไม่ให้มันเกิดกิเลส ถ้าหากห้ามได้อย่างนี้ครั้งหนึ่ง แต่สันดานพาลหรืออนุสัยจะลดไปหน่อยหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งทุกทีที่เรา บังคับไว้ได้ การประพฤติพรหมจรรย์สำรวมจิตที่ดีมากอย่างนี้ บังคับ กิเลสไว้ได้ครั้งหนึ่ง ก็ลดสันดานพาลอันธพาล ลงไปหน่วยหนึ่ง ถ้าสามารถทำให้กิเลสไม่เกิดได้ทุกคราวที่มันจะเกิดเรื่อยๆไปมันจะลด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 จน หายไปก็ได้หมดไปก็ได้ แต่ทีนี้ วิธีที่จะให้ลด แบบนี้โดยเร็วโดย อย่างดีที่สุดนั่นก็คือ ทำ วิปัสสนา ให้เกิดญาณ คือแจ้งเห็นจริงในความโง่หรือความอันธพาลนั่นเอง วิปัสสนาก็จะเหมือนกับว่าไฟเผาลนละลาย ในความเป็นอันธพาลนั่นให้ไหลออกไปให้ละลายออกไปทีละน้อยทีละน้อย ถ้าหมดอนุสัยเหล่านั้นก็บรรลุมรรคผลอย่างใดอย่างหนึ่ง เนี่ยความเคยชิน ที่จะเกิดกิเลส ที่สะสมอยู่ในสันดานนั่นคือความเป็นอันธพาล มันมีมากมันมีมากเพราะเกิดกิเลสทีหนึ่งมันสะสมไว้ทีหนึ่งเกิดกิเลสทีหนึ่งมันสะสมไว้ทีหนึ่ง ถ้ามันเกิดลูกกี่สิบครั้งกี่ร้อยกี่พันครั้งมันก็จะหนาแน่น เป็นสันดานเรียกว่าเป็นความเป็นอันธพาลที่สะสมอยู่ กิเลสประเภทราคะ ไว้สะสมอยู่ คือโลภะหรือโทสะอะไรก็ตามเป็นกิเลสประเภทราคะนะ ราคะโลภะนะ ก็เรียกว่า ราคะอนุสัยราคานุสัยราคะอนุสัย พร้อมที่จะเกิดกิเลสราคะไวมาก มันจึงยากที่อันธพาลบางคนมันจะ เว้นจากการประพฤติ อันธพาล แบบราคะนะ ข่มขืนบ้าง หรืออะไรอื่นอีกบางอย่างที่เป็นความไวของกิเลสประเภทราคะ กระทั่งมันจะสำเร็จความใคร่โดยตนเอง ภิกษุบวชใหม่อยู่ไม่ได้ ทำยังไงก็อยู่ไม่ได้มันต้องสึกออกไป เพราะมันไม่มี การลด ซึ่งราคานุสัย